พร้อมตั้งกรรมการสอบด่วนวันนี้ มาวันแรกๆเนี่ยคุณอ้วนเนี่ยภูมิธรรมรัฐมนตรีมหาดไทยรองนายกรัฐมนตรีรักษาการนายกรัฐมนตรีเนี่ยเข้ากระทรวงแล้วก็มีการย้ายอธิบดีกรมการปกครอง และอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นใครๆก็รู้ว่าเหตุผลง่ายๆ ก็คือว่าสองคนนี้อดีตรัฐมนตรีมหาดไทยอนุทินชาญวีรกูลเป็นคนแต่งตั้งตอนสมัยท่านอนุทินเป็นรัฐมนตรีมทหนึ่งแล้วอ้างว่าเหตุผลก็เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยเคยอยู่บุรีรัมย์แล้วก็ย้ายเขาวันนี้ขู่เรื่องจะย้ายอธิบดีกรมที่ดินอีกแล้ววันนี้สิ่งที่คุณภูมิธรรมเนี่ยได้มาทำอยู่ในกระทรวงมหาดไทยเนี่ย ถามว่ามีผลงานอะไรบ้างผลงานเนี่ยได้ความว่าจะย้ายอธิบดีอีกคนหนึ่งแล้วเป็นสามคนไม่รู้เป็นผลงานเพื่อไปโชว์ให้กับใคร เพื่อให้เห็นว่าได้มาสนองตามความต้องการของคนที่อยากให้ย้ายแล้วซึ่งอาจจะเป็นคนที่ใหญ่กว่าคุณภูมิธรรมแน่นอนข้าราชการเนี่ยเขามีกฎหมายประเทศเนี่ยใช้หลักนิติรัฐปกครองโดยใช้กฎหมายมีหลักนิติธรรม ที่ภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับเขาเรียกว่า rule of law การทำหน้าที่ของแต่ละคนก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายและต้องมีเรื่องของ good governance ก็คือการทำอะไรต้องอยู่ภายใต้กฎหมายที่มีความโปร่งใสตรวจสอบได้สองคนที่ถูกย้ายไปแล้วอธิบดีกรมการปกครองกับอธิบดีกรมการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยจริงๆท่านไม่มีอำนาจในการที่ย้ายรัฐมนตรีมีอำนาจในการที่จะย้ายคนได้คนเดียวในหนึ่งกระทรวงคือปลัดกระทรวงจู่ๆท่านมาขู่ว่าจะย้ายคนนู้นคนนี้คนนี้และไปบีบให้ปลัดกระทรวงย้ายคนผมทราบว่าทั้งสองคนตอนนี้อยู่ในขั้นตอนในการที่จะ ร้องเรียนต่อคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมซึ่งอยู่ในกฎกท วันนี้ท่านมาขู่ย้ายอธิบดีกรมที่ดินอีกเกี่ยวเรื่องเขากระโดง นี่แสดงว่าเรื่องเขากระโดงนี่ท่านไม่เข้าใจอะไรเลย ว่าจริงๆเนี่ยท่านอธิบดีคนปัจจุบันเนี่ยได้ดำเนินการไปถูกต้องตามกฎหมายตามประมวลกฎหมายที่ดินตามคำสั่ง ศาลปกครองที่ได้สั่งว่าให้ไปดำเนินการตั้งคณะกรรมการตามมาตรา หกสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านขู่ว่าถ้าไม่ได้ดั่งใจท่านในเรื่องเขากระโดงเนี่ยแล้วท่านจะย้ายเนี่ยระวังนะครับว่าการย้ายบางอย่างเนี่ย มันไม่ใช่อำนาจของท่านท่านมีอำนาจย้ายเฉพาะปลัดกระทรวงและท่านไปสั่งให้ปลัดกระทรวงย้ายอธิบดีกรมที่ดินอีกเนี่ยท่านก็มีสิทธิ์ที่จะถูกฟ้องถูกดำเนินคดีในที่สุดแล้วเนี่ยมันจะทำให้ระบบราชการเสียหายเป็นการข่มขู่ข้าราชการให้เกรงกลัววันก่อนมีข่าวบอกว่าท่านจะจัดประชุมผู้ว่าราชการจังหวัด ทั่วประเทศใครไม่มาก็จะย้ายอีกแล้วท่านรู้ไหมครับว่า หน้าที่ในการย้ายทั่วๆไปในกรมการปกครองคือย้ายทะเบียนบ้านเท่านั้นเอง เป็นตำแหน่งข้าราชการธรรมดาระดับ ซี สาม ที่เขาทำหน้าที่เรื่องย้าย วันนี้ถ้าเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยทำตัวเหมือนเจ้าหน้าที่ปกครองในการที่จะย้ายคนจากย้ายบ้านนี้ไปบ้านโน้นจากกรมโน้นไปกรมนี้เข้าเอ่อเข้ากลุ่อะไรเนี่ยท่านกำลังทำผิดกฎหมายนะครับ ขอเตือนด้วยความระมัดระวังว่าถ้าในที่สุดข้าราชการมันลุกฮือจากการใช้อำนาจที่ไม่เป็นธรรมของท่านเนี่ยมันจะได้รับความเสียหายกับตัวท่านเองและกับพรรคท่านเอง ผมไม่รู้ทำไมท่านรีบอะไรนักหนา หรือท่านกลัวว่าวันนี้รัฐบาลท่านจะอยู่ได้ไม่นาน คงจำกันได้ว่ามันมีนักปรัชญาอยู่ท่านหนึ่ง คือลอร์ดแอคตันเคยพูดไว้ power tends to corrupt absolute power corrupt absolutely อำนาจมีแนวโน้มที่จะทำให้ฉ้อฉล อำนาจเบ็ดเสร็จก็ฉ้อฉลเบ็ดเสร็จ คนใหญ่คนโตเกือบหมดมักเป็นคนเลว แม้แต่ตอนที่ใช้บารมี ไม่ได้ใช้อำนาจตามกฎก็ด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าท่านจะใช้ absolute power ของท่านเนี่ย มันแปลว่าท่านกำลังฉ้อฉลนะครับ